จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์น้อมรำลึกถึงพระบรมราชานุภาพและพระมหาวีรกรรมสูงสุดของพระมหากษัตริย์นักรบที่ยิ่งใหญ่เนื่องในวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระวิสุทธาธิบดีหรือเชิดปทเก้าเจ้าวาดวัดสุทัศนเทพวรารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางสาวนุชนาประทีปเทียรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดพาหุงมหากาเก้าจบเนื่องในวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพระ นานไตรโลกหรือสมคิดเจ้าวาดวัดบรมวงศ์อิสระวอิสระวรารามพระสังฆาธิการสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีที่อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับการเจริญพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดพาหุงมหากาเก้าจบเนื่องในวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรำลึกถึงพระบรมราชานุภาพและพระมหาวีรกรรมสูงสุดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักรบที่ยิ่งใหญ่ทรงอุทิศพระองค์กอบกู้เอกราชปกป้องรักษาบ้านเมืองให้ปวงประชาราษฎร์จนประวัติศาสตร์ได้จารึกพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจไว้อย่างภาคภูมิจึงนับได้ว่าพระองค์ทรงมีคุณูปการต่อพื้นแผ่นดินและชนชาติไทยอย่างใหญ่หลวง โดยบทสวดพาหุงมหากาสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วแห่งกรุงศรีอยุธยาปัจจุบันคือวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งท่านนั้นเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้แต่งคาถาบทดังกล่าวนะครับเพื่อถวายให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสวดระหว่างอยู่ในพระบรมมหาราชวังและในยามรบทัพจับศึกเชื่อว่าจะทำให้ทรงได้รับชัยชนะกลับมาทุกครั้งครับ